สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เสียงจักจั่นฮ้องพี่น้อง ไก่นี่บ่มาหาสะอัน มาสะดอกอันนี้เฮา เปิดไฟไว้ได้ครับพี่น้องเอ้ยคืนนี้ โอ้มืดฝนมาเลยทางนั้น ทางใต้พุ่นคือฝนสิตกนี่ ก็มีคำถามถามมาว่า บ่าวลอนมาอยู่พี่มีพี่น้องบ่ เนาะมีคำถามถามมา หลายๆเสียงรถพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ กว่าสินอนหลับได้ มีหั้นแหละนะ นะ ยายน่ะก็ ยายผู้เพิ่นอยู่ผู้เดียวนี่ก็ พี่น้องหั้นแหละเนาะเรือนเพิ่นน่ะก็เดะ ที่เรานอนเดี๋ยวเรามานอนพัก เพราะเรือนเราบ่ทันแล้วเดะเราก็มานอนพักนำเรือนเพิ่นนั่นล่ะ อีต้นกระโดนเด้อ อืมต้นกระโดน ยังอ่อนๆหนึ่งใบกระโดนนี่ก็ดี จั่งใดก็ห่อและห่อกับแมงอันอีแมงจักจั่น เงียบไปเลย อันเด้โรงงานน้ำตาล เห็นบ่พี่น้อง อ่ะวางนั่นแหละนั่น อ่ะ เห็นหลังคาเห็นแสงไฟอันเด้น่ะแสงไฟอะวางนั่นแหละโรงงานน้ำตาลอันเด้น่ะ อ่ะ โรงงานน้ำตาลเลยอยู่หั่นน่ะ คือฝนสิตกมาอีนี่แหละ ฮะ เฮ้ เรือนสองหลังสามหลัง สี่หลังห้าหลัง ถัดไปนั่นก็เรือน เป็นตาซัง แล้วมหาศาลต้นบักม่วงเฮา มันขวางคือหยัง สีมันมืดแหน่จักหน่อยเนาะ นางลุก
มันก็มืดเลย
นางลุกนึ่งข้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ลุกหนึ่งเขาพี่น้องเลย
อ้าวเว้ย
แบตตัว
เห็นแต่ขาขาวๆแล้วเหลือมามาด โอเคมาสิไปซื้อถ่านให้ก่อน
ซื้อปลาดุกบ่มาฝึก
อืม เอ้ย มึงมองกระซอพี่น้องเอ้ย มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าไปถ่ายรอบๆบ้านให้เบิ่งแหน่เนาะรอบบ้านโอ๊ย มันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันมันยากเวียกนี่เนาะมื้อนี้ เฮาก็สิเฮ็ดเวียกของเฮาในมื้อนี้นะ ทาสี
ซื้อผ่านกันได้จะขี่รถไปเลย
สีบานประตู ไปซื้อ ไปซื้อถ่านมาไว้ดังก่อนพี่น้องวันนี้เนาะ อันนี้โรงงานน้ำตาลอยู่ข้างหน้านะบ่ สิมีควันไฟขึ้นปุ๊บๆครับ ตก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  ตกตกตก เอ๊ะโรงงานน้ำตาล ฮอดแล้วหน้าโรงงานเขา ฝนก็ยังตกเสยเลย ฝนตกลิ้นอย่างนี้พี่น้องแบบ บ้านแก้งแฮด หัวแล้วหัวแล้ว น้ำถึกหน้ากล้องเรา โอเคสิได้ปิดกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย ขออภัยได้เวลากินข้าวได้เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย นางสิป่นปลาดุกเนาะ
ซื้อมาเมื่อเช้า
ครัวมันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันก็สิ มันก็ยังสิบ่ค่อยชินเท่าใดเนาะเพราะว่า มันย้ายบ่อนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอะไรเงี้ยก็สิบ่ค่อยชินคือบ่อนเราก็จักงั้นมันก็สิหา เครื่องปรุงของแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ง่าย
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่คนเดียวอ้าวฝนสิตกอีกแล้ว โอ๊ย อันนี้ต่อเด้อพี่น้องเด้อต่อลงมาถ่ายแต่เช้าพู้นแหละแล้วก็ไปซื้อของกิน อยู่ บ้านมันแก้งแฮดไปตลาดนั่นแหละเนาะนะฮะไปตลาด
ตลาดน้อย
ตลาดน้อยตลาดคุมื้อหั้นแหละ <coughs> มีของอยู่ของกิน
เจ้าขายให้พวกคนงานเด้
ของกินบ้านๆนี่แหละ เนาะ พวกกันของสดก็มีปลานี่แหละปลาดุก ปลาดุกกับปลานิลก็ขายอยู่นั่นน่ะ ถ้ากับข้าวถุงก็มีหลายอยู่
บ่อึด
ปิ้งไก่ปิ้งกามีลาบมีก้อยมีพิซังมีสารพัด
มีครบเบิด
แกงอ่อมส้มผักส้มหญ้ามีเบิด อันนี้คือเราซื้อปลาดุกพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อมาป่นเด้อบ่แม่นปลาดุกนะบ่แม่นปลาดุกธรรมชาตินะปลาดุกนาบ่แม่นปลาดุกพันธุ์ มันยัง บ่มีเวลาดอกสิไปหาเพราะว่าต้องมาอยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยมาอยู่สักพักหนึ่งพู้นแหละจั่งสิ รู้บ่อนไปบ่อนมาเนาะแหล่งหาอยู่หากินว่าซั่นซะ
ก็ฮู้อยู่แต่ตอนไหนเราก็มีเวลาไปหาดอก
อืมยังบ่มีเวลาแหละ
เพราะว่า คาเวียกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ นอนหลายคืนแล้วก็ ฟ้าวทำงานให้แล้วฟ้าวกลับเมือบ้านโนนหัง
อืม <laughs> คิดฮอดลูกสาวอะ คิดฮอดลูกสาวแล้วลูกสาวก็สิคิดฮอดบ่จักว่านี่พ่อกับแม่ ไปไสเด้ ตื่นมาก็บ่เห็นค่ำมาก็บ่เห็น
คักบ่พี่น้องครัว ขี้ไผเฮา
ขี้ไผ ขี้ไผเฮาในไส ยังบ่ทันแล้ว
ไผเฮาเฮ็ดกิน
เออ
<laughs> ขี้ไผเฮาน่ะยังบ่แล้ว
แล้วไปเอาหอยกาบกี้มาแต่ไสเนาะ
ในห้วยบ่ได้อึดเราอะ
ห้วยใดห้วยห้วยห้วยตาฮ้าวพุ
ห้วยนี่แหละ นี่แหละห้วยขี้เหี้ย
ห้วยขี้เหี้ย
อืม มันอยู่นำตะพังน่ะล่ะวะ
บ่เป็นตาหน่ายแล้วห้วยก็ห้วยขี้เหี้ย
ชื่อห้วยขี้เหี้ย
<laughs>
ห้วยบ่งแหละบ่งนั้นนาเฮา
ห้วยขวเมือนา
แถวนั้นแหละ
ห้วยขี้เหี้ยโอ้ย อึดในอึดแนวสื่อห้วยก็ดิ
เอิ้นตามเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มันนี่นะสิทาสี
ทาสีบานประตู
ทาสีบานประตูสิแดดบ่มีแต่
สีหยังสีน่ะ
สี
เบยู
สีไม้สีไปเยอะ
สีใหม่ สีเบยู
มีแต่คนเป็นซำนะมันนี่นะ
<coughs>
มาลอง ทาเองพี่น้องเอ้ยสิจ้างเขาเจ้าก็มันแพง อะไรที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเองเนาะเฮาบ่มีเงิน
อืม ในใจเราอยากเข้าเองพู้นแหละบานประตูเราเข้าบ่เป็น
เขาบ่เป็น
อืม
พี่น้องผิดพลาดบางแห่ง
ในใจเราก็อยากเฮ็ดเองพู้นแหละเรือนเราเฮ็ดบ่เป็น
เว้าไปอีกแหละ
ในใจบ่อยากเสียเงินจักบาทพู้นแหละเสียแค่ซื้อของหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดแหละโตบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเนาะเราแบบว่าบ่มีพรสวรรค์ทางนี้ บ่มีพรสวรรค์พรแสวงทางนี้ ก็เลย
ที่พ่อเฮาเนี่ยก็บ่เป็นนะ เป็นแต่สร้างใหม่
อืม บ้านนี้ยังบ่มาอยู่สร้างก็ดิ มันครึ้มฝนเนี่ยมื้อนี้คันฝนตกก็ย้านเขาบ่ออกมาซ้ำแหละ
ฝนตกก็บ่เฮ็ดบ่ได้เด้อ
โอ้ยยังก็สิมานอนเฝ้าอีกหลายมื้อหลายคืน รถแก่ยังอะน่ะ
มื้อเช้านี่แมงอีฮ้องบ่ฮ้องแป๊บเดียวฝนฝนตกบ่
อืม รถแก่ขี้แกะบ่น่ะเนาะ ไปทางใดอีกแล้วแม่เฒ่าน่ะ
ไป
สิไปทางใดแม่เฒ่า มากินข้าวเด้
แล้วเรา
อย่างงอดงอดของเราแหละเรายามเรือนเรา
ลูกหลานเราอยู่กรุงเทพ
<coughs> ลูกหลานไปอยู่กรุงเทพเบิดพี่น้องเอ้ย
เอาแต่เงินให้ใช้
อืมฝากแต่เงินมาให้ใช้ แล้วละ ปรุงหยังแล้วบ่
แล้วสิปรุง
อืม เทอื้อลงเบิดนะซะแป้งนัวแล้วน่ะ
ไปน้อยเบิดเฮา ซื้อมาไว้ให้เราอยู่
อืม
พอเฮามากินของเราเบิด หากยังบ่ได้ซื้อเลย นัวไปสิเบิด
ซื้อแต่ถ่านมาให้ซอบหนึ่ง
ซื้อแต่ถ่าน
ครับซื้ออยู่ซื้อกินมาสู่กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เขาเฮาก็ซื้อมาแต่บ้านผู้ใด
เออ ข้าวก็ถือมา
มานึ่งกิน
ผ้าห่มก็ถือมาแต่บ่ได้ถือแต่หมอนกับเสื่อ
เพราะว่ารถมันคันน้อยโพด
อืมหากันยังเอามาบ่เบิดแต่กระสอบหนึ่งครับมัน
จนปวดขา
บ่แม่น กระเป๋าหนึ่งกับลังหนึ่ง
ลังสีเมื่อกี้บ่หันแล้วเฮาถือ
เออลังสี
หนักขนาดใด
โอ้ย เบิ่งกับข้าวเช้าเฮามื้อนี้มาเบิ่งดูหน้าตามัน
ลัน
หึ
มันหลกขักไปนั่นเนาะเพราะกระโดนเก็บมาใหม่ๆ
อืม ผักกระโดงกินกับป่น
กระโดนในหนาเฮือนเฮาหั่นแหละ
แจ่วแกงขี้เหล็กเพิ่นเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเก็บภาพไว้ส่ำนี้แหละขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม
มาเด้อพี่น้องสามกัน
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย รวมเลยเนาะมื้อนี้ไปซื้อก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยหน้าจอสีมัวๆหน่อยจักหน่อยเด้อเพราะเราเปิดกล้องเลย ฝนตกใส่กล้อง